วันทอดกฐินของวัดดอกจานรัตนาราม ซึ่งมีญาติธรรมมาจากกรุงเทพส่วนหนึ่งก็ญาติธรรมที่ฟังสถานีวิทยุวัดดอกจานด้วย ชาวบ้านจานและวันนี้ขออนุโมทนาบุญกับ SURINTV มาทำโรงทาน น้ำปานะอาหารตรงนี้เครื่องดื่มตรงนี้อาจจะแผ่ผายไปถึงโรงเรียนคณะครูและนักเรียนที่อยู่วัดดอกจานอยู่สายบุญ SURINTV มาถวายน้ำปานะในงานบุญกฐินของวัดดอกจานรัตนารามเด็กทานด้วยความอร่อยอร่อยขออนุโมทนาขอบคุณสายบุญจาก SURINTV ในวันนี้ด้วยขอบคุณ
กฐินนะครับจองผ้าไตรจีวร
นาคาราสูหนึ่งไตรนะไตรละสองร้อยบาทนะครับที่ ท่านได้ หมาย นะและวันนี้จึงถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลที่ อ้าว ก็เริ่มผู้ใหญ่ อาจารย์สมพรนี่แหละนายกโฆษกจองไว้สักไตรหนึ่ง ครับเดี๋ยวต่อไปเนาะจะได้เตรียมโต๊ะหนึ่งเตียงท่านพระอาจารย์เชิญเลยนะครับพี่น้องลุงป้าน้าอาปู่ย่า นะครับของที่พักสงฆ์ไผ่เจริญธรรม นะท่านสามารถที่จะร่วม ใครมีเสือสารอาสนะอยากจะแห่ก็ไปแบกแห่ใครบูชาพระไตรก็ไปเอาพระไตร นะใครเอาพระผ้า